มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมแอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของลำไยไหทองคำที่ปุ้ยวง Lกฮแฟนหนุ่มไปดูให้ราคาสูงถึง ยี่สิบสอง ล้านบาทกับข่าวล่าสุดที่ทำเอาฮือฮาบนโลกโซเชียลเป็นประเด็นข่าวร้อนแรงที่สุดในตอนนี้การประกาศเลิกกันของลำไยไหทองคำกับปุ้ย Lกฮที่คบกันมาอย่างยาวนาน เก้า ปีเลยทีเดียวจนหลายคนคิดว่าทั้งคู่จะใช้ชีวิตอนาคตร่วมกันแฟนๆต่างอกหักไปตามๆกัน ลำไยไหทองคำออกมาประกาศสถานะโสดเลิกกับแฟนหนุ่มปุ้ย Lกฮหลังจากนั้นทั้งคู่ก็คืนดีกันภายในวันเดียวสู่มหกรรมการโดนแฉแอบแซบแดนเซอร์เสนอเงินให้ฝั่งแฟนของผู้ชายจบเรื่องขณะที่เพจดังหลายเพจก็ออกมาเปิดประเด็นเมาส์กันจนล่าสุดนี้ทางค่ายไหทองคำจ่อฟ้องแล้วเรียกว่ามีหลายเรื่องหลายประเด็นจนหลายๆคนตามไม่ทันกันเลยแบบนี้ก็ต้องมีงงกันบ้างเพราะเรื่องราวเกิดขึ้นภายในวันเดียวก่อนที่แอดมินจะสรุปเรื่องราวให้ฟังเราไปชมบ้านของลำไยไหทองคำที่ปุ้ยวง Lกฮไปดูให้กันก่อนเลยค่ะ ก่อนหน้านี้แอดมินเคยพาทุกท่านไปชมบ้านของลำไยไหทองคำมาแล้วทั้งที่กรุงเทพและที่ร้อยเอ็ดบ้านเกิดซึ่งเธอนั้นมีบ้านอยู่หลายหลังเลยทีเดียวนายห้างประจักษ์ชัยยังเคยบอกว่าลำไยนั้นเงินหามาแทบไม่ได้ใช้ลำไยเป็นตัวแม่รันวงการนักร้องลูกทุ่งที่ฮิตที่สุดในเวลานี้ตารางงานแน่นมากจึงไม่แปลกใจเลยที่เธอจะมีบ้านหลายหลังก่อนหน้านี้นักร้องชื่อดังปุ้ยวง Lกฮแฟนหนุ่มของลำไยไหทองคำได้โพสต์ภาพบ้านของลำไยไหทองคำลงบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นว่ามาดูบ้านให้เจ้านายช่วงนี้เจ้านายบ่นบ่อยๆทุกอย่างเรียบร้อยดีสิ้นปีนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์ครับนายสาธุงานนี้ทำเอาแฟนคลับฮือฮาไม่น้อยเพราะความใหญ่โตหรูหราอลังการของบ้านและบอกว่าทำงานหนักหน่วงตารางคิวแน่นข้ามปีขนาดนี้ไม่แปลกใจทำไมบ้านชีใหญ่โตอลังการงานสร้างขนาดนี้ และล่าสุดนี้ก็เป็นประเด็นข่าวบันเทิงที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้สำหรับลำไยไหทองคำกับปุ้ยศรีสกลสมทรงนักร้องวง Lกฮคู่รักที่รักกันมายาวนานเก้าปีเมื่อลำไยประกาศเลิกกับปุ้ยแล้วมีข้อความทั้งหมดดังนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดตอนนี้สถานะพี่ปุ้ยลำไยคือโสดนะคะไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามแต่คุยกันแล้วว่าขอจบกันด้วยดีขอบคุณทุกกำลังใจค่ะไม่ขอตอบคำถามใดๆนะคะ ต่อมาปุ้ยLกฮก็ได้โพสต์ status ใน Facebook รายยาวมากจริงๆเผยมีคุยเรื่องใช้ชีวิตกันมาสักพักว่าถ้าวันหนึ่งต่างคนต่างอยากลองใช้ชีวิตกันจะต้องเป็นแบบไหนทำตัวอย่างไรก็ได้คำตอบว่าจะดูแลกันไปมากันได้เหมือนเดิมวันมะรืนต้นจะกลับบ้านไปคิดทบทวนและย้ำถามกับลำไยว่าเราตกลงแบบนี้กันจริงๆใช่ไหมครับปุ้ยLกฮก็ได้มีการโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวดังนี้ขออนุญาตเอารูปสิบปีที่แล้วมาลงนะครับน้องลำไยไม่เคยมองคนที่ความดังหรือทรัพย์สินเงินทองน้องลำไยไม่เคยคิดว่าตัวน้องลำไยดังมากๆแล้วจะเลือกคนใหม่เราดีต่อกันมาตลอดตอนนี้ถ้าถามผมผมว่าเราสองคนรักและผูกพันกันมากความรักก็ยังอยู่ที่เดิมผมก็ยังอยู่ที่เดิมน้องลำไยก็ยังอยู่ที่เดิมแต่แค่บางมุมอาจจะมองกันไม่เหมือนเดิมผมเคยบอกน้องลำไยเสมอว่าเรามาเป็นครอบครัวเราไม่ได้ติดคุกเราสองคนมีอิสระทางความคิดเท่าเทียมกันจะไม่มีคำเอออดาท่อสาเสียทำลายเอาชนะกันเราจะมีแค่ความเข้าใจกันจริงๆเราเคยคุยเรื่องใช้ชีวิตกันมาสักพักแล้วครับว่าถ้าวันหนึ่งต่างคนต่างอยากลองใช้ชีวิตกันเราจะต้องเป็นแบบไหนและปฏิบัติตัวอย่างไรก็ได้คำตอบว่าเราจะดูแลกันไปมากันได้เหมือนเดิมผมก็จะพยายามเลี่ยงๆไม่เข้าบ้านวันที่น้องลำไยอยู่บ้านคืนนี้ผมอยู่เชียงใหม่พรุ่งนี้ผมเล่นพะเยามะรืนผมกลับบ้านอันดับแรกผมจะต้องเก็บที่นอนลงมานอนห้องข้างล่างและคิดทบทวนทุกอย่างให้ดีอีกรอบและจะถามน้องลำไยอีกครั้งว่าเราตกลงแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับถ้าน้องลำไยตอบว่าค่ะผมจะขนที่นอนมานอนไกลจากน้องลำไยอีกห้องนึงแล้วก็คิดทบทวนทุกอย่างอีกรอบแล้วผมก็จะถามน้องลำไยอีกว่าเราตกลงแบบนี้จริงๆแล้วใช่ไหมครับถ้าน้องลำไยตอบว่าค่ะผมก็จะขนที่นอนมานอนห้องถัดไปที่ไกลกว่าเดิมแล้วผมก็จะคิดทบทวนอีกรอบแล้วผมก็จะถามน้องลำไยอีกครั้งว่าตกลงแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับถ้าน้องลำไยตอบว่าค่ะรอบนี้ผมจะขนที่นอนไปนอนห้องซ้อมแล้วก็จะไม่ถามอะไรอีกเลยแต่ทุกๆคนเชื่อผมนะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นธรรมดาของธรรมชาติทุกอย่างมีเสื่อมมีดับสลายตามธรรมชาติวางให้ไวอย่าไปแบกไปถือไว้เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเบาลง ต่อมาในคืนวันเดียวกันนั้นเพจบันเทิงหลายเพจได้ออกมาโพสต์เปิดประเด็นร้อนบอกว่าสงสารผู้ชายรักแท้แพ้ใกล้ชิดศีลข้อสามส่วนทางด้านเพจเจ๊มอยร้อยแปดจะออกมาเล่านิทานลงดีเทลต่อบอกฝ่ายหญิงเจอคนใหม่เร้าใจกว่าแม้จะได้มาแบบกาเมสุมิจฉาจนแฟนเพจต่างก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพจอรรถรสโพสต์ว่าแกไปรู้เรื่องนึงมาแล้วรู้สึกสงสารผู้ชายจังยังไงดีแล้วบอกต่อในคอมเมนต์อีกว่าเรื่องจริงหรอเนี่ยอึ้งและเปิดอะไรไม่ได้ได้แต่รอเมียเขาเปิดส่วนเพจเจ๊มอยร้อยแปดวีหนึ่งได้โพสต์ว่ากาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ส่วนเพจอีซอขยี้ข่าวอีซอระบุว่าเรื่องของนักร้องที่คนหนึ่งรักแท้ดูแลไม่ได้ส่วนอีกคนรักแท้แพ้ใกล้ชิดจากนั้นก็มีแท็กหาเจมอยร้อยแปดวินหนึ่งบอกว่าเปิดแล้วต่อไปหน้าที่เจนิทานตามที่เราคุยกันเดี๋ยวให้บันเทิงหน้าตุ๊ดขยี้ต่อและก็อรรถรสสรุปจบที่ป้าข้างบ้านตามแผนนี้ที่เราคุยกันไว้เรื่องนี้จะไม่มีใครรู้จากนั้นไม่นานปุ้ยLกฮก็ได้ออกมาอัดคลิปพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าปัญหารักร้าวของทั้งคู่เกิดจากอะไรยอมรับว่าปัญหาหลักๆมาจากตนเองมีแยกกันอยู่ประชดกันห่างกันจนกระทั่งฝ่ายหญิงประกาศเลิกตนก็ได้ไปคุยกับน้องขอโอกาสอีกครั้งซึ่งน้องก็ไม่ได้ติดอะไรเมื่อฟังแล้วแฟนๆก็สรุปได้ว่าทั้งคู่กลับมาคืนดีกันแล้วภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งวัน
สวัสดีครับ ปัญหาที่น้องใยและผมได้ออกมาโพสต์วันนี้นะครับ ก็คือเป็นปัญหาของเราทั้งสองคนนี่แหละครับ แต่หลักๆก็มาจากผมนะครับ ก็คือเราอยู่กันมาหลายปีอยู่กันมานาน แต่เวลาน้องใยจัดกิจกรรมวันเกิด กิจกรรมปีใหม่ หรือกิจกรรมสังสรรค์เล็กๆกับเพื่อนๆ หรือกับบริษัทเนี่ยครับ น้องใยก็จะแบบ เออพี่พี่ไปด้วยนะ อ่าไปที่นี่นะ หนูเตรียมอาหารเตรียมอะไรที่พี่พี่ชอบอะไร พี่อยากได้อะไร เดี๋ยวหนูเตรียมให้พี่ไปด้วยนะ แต่พอถึงเวลาปั๊บผมก็ไม่ไป ทุกครั้งที่ผมเลี่ยงได้ผมก็จะเลี่ยงตลอดทุกครั้งที่มีโอกาสเลี่ยงได้ แต่พอน้องใยโพสต์เนี่ยครับผมก็มารู้สึกว่า ผมไม่ได้ต้องการจะให้ความสัมพันธ์มัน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 มาหยุดที่การว่าเออเราต้องเลิกกันอย่างเงี้ย แค่แบบพยายามผมอยากจะขอเวลาปรับอีกนิดนึงไงครับ ทีนี้ผมก็วันนี้ก็ได้คุยกับน้องใยนะครับ ว่าขอปุ้ยขอโอกาสในการปรับตัวขอโอกาสอีกได้ไหม ซึ่งน้องใยเขาก็ไม่ได้ติดปัญหาใด เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าหมดรัก หรือว่ารู้สึกจะเกลียดจะโกรธจะกติผมอยู่แล้วครับ ก็ไม่ได้หวังอะไรผมก็บอกได้หนูไม่มีปัญหา พี่ส่วนพี่อยากให้หนูปรับตรงไหน พี่ก็บอกหนูได้เลย หนูไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ที่หนูโพสต์นะเพราะว่าหนูเห็นว่าพี่อ่ะหนูถามพี่ตั้งหลายรอบแล้ว พี่ก็เออได้ได้แล้วได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ ก็เลยแบบทำให้น้องใยเขาได้โพสต์ในวันนี้นะครับ ส่วนผมขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมกับน้องลำไยนะครับ ส่วนปัญหาที่มันเกิดขึ้นวันนี้ อย่างน้อยมันทำให้ผมได้รู้ว่า ผมไม่ควรจะเอาศักดิ์ศรีหรือว่าเอาความประชดประชันเนี่ยไปไปคุยกับคนที่เรารัก หรือคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นครอบครัวของเรานะครับ มันก็ทำให้ผมได้ได้รู้จักความรักได้ใช้ความรักให้เป็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ได้ได้ได้โตขึ้นอีกนะครับ ในในเรื่องการดูแลครอบครัวดูแลความรักนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ
ต่อมาไม่นานก็ได้มีเพจออกมาแฉลำไยไหทองคำอีกโดยโยงไปถึงความสนิทสนมกับแดนเซอร์ชายคนหนึ่งในวงที่ชื่อว่าบอสทั้งที่ฝ่ายชายคนนี้ก็มีแฟนอยู่แล้วและเรื่องราวหลายประเด็นที่ฮือฮาไม่น้อยเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลำไยไหทองคำออกมาโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงถึงความสัมพันธ์กับบอสรวมถึงประเด็นที่มีเพจออกมาแฉโดยโพสต์ว่าเรื่องที่เพจต่างๆโพสต์เรื่องลำไยกับแดนเซอร์ชายคือคุยกันจริงค่ะแต่คุยช่วงที่ตกลงกับพี่ปุ้ยว่าลองไปใช้ชีวิตแบบไม่มีกันดูค่ะและเรื่องนี้จบไปสักพักใหญ่แล้วค่ะพร้อมเผยอีกว่าแฟนของบอสขอเรียกเงิน สิบ ล้านบาททางค่ายคิดว่ามันเยอะเกินไปเลยเสนอใหม่ว่าสามารถจ่ายให้ได้ สอง ล้านน้องผู้หญิงโอเคไหมน้องก็ตกลงว่ารับเงิน สอง ล้านไปแล้วต่างคนต่างอยู่น้องก็ไปเรียนที่ต่างประเทศไม่ได้ติดใจอะไรก็แยกย้ายกันไปส่วนบอสที่ต้องทำงานต่อเพราะต้องทำงานใช้หนี้ที่ทางค่ายหลังจากนั้นหนูพี่ปุ้ยบอสก็มาคุยกันพี่ปุ้ยก็คุยกับบอสว่าให้ทำงานใช้หนี้ต่อได้เป็นอันว่าจบปัญหาตรงนี้ไป ส่วนประเด็นเรื่องการจ้างมีเซ็กลำไยตอบชัดว่าส่วนเรื่องจ้างมีเซ็กครั้งละแสนไม่เคยมีการจ้างใดๆเกิดขึ้นค่ะ ทางด้านโมแฟนเก่าของบอสแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำโฟนอินให้สัมภาษณ์ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เธอยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนส่งข้อมูลไปที่เพจต่างๆเรื่องหลุดไปอย่างไรไม่ทราบส่วนเรื่องเงินสิบล้านจริงๆฝ่ายนั้นเสนอมาให้ห้าล้านโดยทางค่ายให้บอสมาถามเธอว่าอยากจะจบเรื่องนี้เอาค่าเสียใจไหมให้มาเอาที่บอสถ้าบอสไม่มีให้ไปปรึกษาที่ทางค่ายเขาจะช่วยเธอเล่าว่าตอนเกิดเรื่องทะเลาะกันบอสบอกจะให้เงินเดือนละ ห้าหมื่น บาทขอจบเรื่องนี้แล้วคบกันเหมือนเดิมแต่ให้ปิดเรื่องไว้แต่เธอไม่โอเคอยากให้อีกฝ่ายออกมาแถลงว่าทำอะไรไว้แต่ค่ายบอกไม่ได้มันจะเสียหายสรุปคืออีกฝ่ายเสนอให้เรียกค่าเสียใจจากบอสซึ่งบอสจ่ายเป็นเงินสดสองล้านโดยเอาเงินมาจากค่ายเพื่อให้จบเรื่องไปส่วนเรื่องจ้างมีเซ็กครั้งละ หนึ่งแสน บาทเธอบอกว่าตอนรู้เรื่องบอสบอกว่าเป็นการจ้างแต่คิดว่าอีกฝ่ายน่าจะให้เฉยๆและบอสน่าจะเต็มใจเองมากกว่าพร้อมยืนยันตนไม่ได้ส่งข้อมูลไปตามเพจและได้มีการทำสัญญากับฝั่งนั้นไว้ด้วยซึ่งจริงๆยังมีอะไรบิดเบือนอีกเยอะต่อมานายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเจ้าของค่ายต้นสังกัดของลำไยไหทองคำออกมาโพสต์ปกป้องลำไยว่าฝ่ายกฎหมายจะรวบรวมหลักฐานฟ้องร้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและพรบคอมพิวเตอร์และจะเปลี่ยนแดนเซอร์ชายใหม่ด้วยโดยมีข้อความว่าผมสร้างลำไยมากับมือสิ่งไหนที่ผมพอจะปกป้องได้ในทางกฎหมายจากนี้ฝ่ายกฎหมายจะรวบรวมหลักฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาผิดพรบคอมพิวเตอร์เปลี่ยนแดนเซอร์ชายเดินหน้าทำงานผิดเป็นครูอยู่ให้เป็นเย็นให้พอ แฮชแท็ก ขอโทษสังคมครับและโพสต์ไหนข้อความไหนคลิปไหนที่เอาผิดทางกฎหมายได้ผิดพรบคอมพิวเตอร์ทางค่ายไหจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างจริงจัง เรียกว่าเป็นประเด็นข่าวที่ฮือฮามาก ในวันหนึ่งมีเรื่องราวมากมาย ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ